โอเคครับผมทุกคนก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังผม ooyKunG Channel นะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตรถของเราหรือว่ารถบักอัญชันของเรานะผมก็ที่เรียกว่าบักอัญชันก็คือมีน้องคนหนึ่งนะผมก็ ได้ไปทักใน message ของผมว่านะผมว่าให้ตั้งชื่อรถคันนี้หน่อยนะผมพอดีว่ามันไม่มีชื่อเนาะเออก็แบบว่า จะมาตั้งให้ตั้งอะไรก็แล้วกันนะครับผมน้องเขาบอกว่าลองตั้งชื่อบักอัญชันดูนะครับผมว่าเพราะว่าอ่ารถพี่มันสีม่วงแล้วก็ออกฟ้าๆนะครับผมตอนเดินเดทออกฟ้าๆจริงๆ นะครับก็เลยอ่ะบักอัญชันก็บักอัญชันหรือใครที่อยากให้ผมเอ่อ ทำตั้งชื่อใหม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างคลิปนะครับผมก็วันนี้นะผมเราก็จะมาอัปเดตเอ่อ บักอัญชันของเรานั่นก็คือเราได้สั่งท่อมาใหม่นะผมท่อของ Kman เนาะก็ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคนะ นี่นะครับทุกคน หน้าตากล่อง ก็จะประมาณนี้นะเออ แล้วก็มีมอกด้วยนะครับทุกคนก็แบบว่า ดีนะอืมมีมอกนะครับทุกคนก็ เอ่อก็ใบนี้นะผมก็ซื้อมาจาก Lazada นะผม อ่าซื้อมาหกร้อย สี่สิบบาทนะรวมส่งแล้วก็หกร้อยสี่สิบบาทก็ถือว่าพอได้นะครับอืม ก็นะครับทุกคนก็ สำหรับใครที่อยากได้อยากจะสามารถสั่งสนใจสั่งซื้อนะครับผมสำหรับท่อ Kman รุ่นนี้นะผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือร้านค้าขายอะไรทั่วไปผมมีมีทุกที่นะอืม นะครับผมเขาเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะก็มาพูดเฉยๆนะเออนะครับผมก็เป็นท่อผ่าหมกนะอืมก็แบบว่าถ้าเกิดใครถามว่าท่อเก่าผมไปไหนก็แบบว่าขายออกนะผมเออมาซื้อท่อใหม่นะผมพอดีว่ามันเป็นท่อดีเนาะมันไม่ตรงรุ่น นะครับทุกคนก็อ่ะจะมาแบบ รีวิวให้ก็แล้วกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเออมาใส่ท่อผ่าหมกแล้วมันจะแบบเสียงจะดีหรือเปล่านะครับทุกคนเด้อ ถ้าเกิดใคร จะรับชมก็ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะผมแล้วก็ เอ่อไปดูกันครับอืมก็สองคลิปแล้วนะครับเป็น อี พี สองนะผมทุกคนไปครับ นี่ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มแกะกล่องของเป็นท่อของ Kman นะเออเป็นท่อผ่าหมกที่บอกไปต้นคลิปนะผมก็จะมาแกะให้ดู ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มแกะกันเลยครับผม เออ นี่นะครับ อืมแกะให้ดูเลย เป็นเพิ่งจะมาเมื่อกี้เลยนะผมก็แบบว่าหัวเปียกหน่อยพอดีว่าร้อน อาบน้ำเมื่อกี้ก่อนจะถ่ายคลิปนะผมทุกคน ก็เอ่ออันนี้ก็ถือว่า น่าจะผ่านด่านได้ง่ายอยู่นะผมก็เป็นท่อแบบ ท่อที่เอ่อ พอดีนะเออ นะครับก็แบบว่ามีมอก มอกด้วยทุกคนเออมีมอก นะครับผมมอกนะครับเออมา ดูกัน มา นี่นะผมท่อก็จะเป็นท่อผ่าหมกเนาะของ Kman นะผมห่อมาอย่างแน่นหนาเลย นะครับทุกคนเออ นี่นะมอกก็มีด้วยทุกคนเอ่อของเวฟร้อยสิบไอนะผม ก็ไม่ค่อยดังมากหรอกก็คงจะพอดีเออ ทับมือครับผม นะมือนี้แล้วก็ ก็จะมีเอ่อคอท่อนะผมก็ ค่อนข้างที่จะสวย มียี่ห้อ Kman นะผมดามอยู่นะอ่าก็ เอาดูกันนะผม แขนยังไงว่าโหลมาเริ่มประกอบกันครับผมไป เดี๋ยวผมตอนนี้แล้วก็จะมาเริ่มอ่ะแกะท่อนะผมแกะแบบชิวๆนะเออไม่ต้องใช้มีดนะผม ก็แบบว่ากลัวมันจะถลอกนะทุกคน ท่อใบนี้ก็ซื้อใน Lazada นะผมสำหรับผมนะซื้อจาก Lazada นะครับอืมก็หกร้อย หกร้อยสี่สิบบาทนะเออ นี่นะเป็นท่อของ Kman นี่นะครับยี่ห้ออะไรอ่า Kman สวยๆนะครับทุกคนเออ เป็นผ่าหมกนะอืมก็น่าจะเข้าด่านได้อยู่แต่ว่าเสียงค่อนข้าง เสียงค่อนข้างที่จะเบานะทุกคน เออนะ เริ่มแกะกันเลยทุกคนเออ ก็เป็นจะเป็นทรงประมาณนี้นะผมท่อ คอนี่คอน่าจะเป็นคอยี่สิบหกนะอ่าคอน่าเป็นคอของยี่สิบหก นะครับมาผมตอนนี้ก็จะมาเริ่มอาการประกอบท่อนะอ่า ก็แบบว่าตัวนี้ออกกัน เกกาว่าฮัลโหลทุกคน นะครับก็แบบว่าได้ซื้อท่อใหม่สักทีนะอืม ก็ถ้าเกิดใครถามว่าท่อเก่าท่อดีมไปไหนก็แบบว่าขายออกนะผมมาซื้ออันนี้ นะครับมันไม่เหมาะนะทุกคนมาเริ่มประกอบกันเลยครับ ถ่ายทัวร์เลยนิว ถ่ายทุกมุมเลย โอเคครับทุกคนแล้วก็จะมาเริ่มประกอบคอท่อนะครับผม ส่วนแรกของของมันนะครับเออ ไปท้ายท้ายรอบรถท้ายรอบรถ เดี๋ยวพอให้มองตัว โอเคครับตอนนี้แล้วครับเราก็มากรอบคอท่อสำเร็จเสร็จแล้วนะผมว่าก็รอขันเท่านั้นนะครับขันให้แน่นเลย นะครับทุกคน อ่าขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นทั้งสองตัวเลยนะอืม คนไหนถ้าหลุดจะยุ่งเลยนะครับเออ โอเคผมตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่คอท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมท่อชนตัวนี้ได้เดี๋ยว ว่าอาจจะตัดออกนะผมตัดแกนตัวนี้ออกนะผมเพราะว่ามันยาวแล้วก็มันก็ขูดกับท่อ ลอยไปแล้ว <laughs> เพิ่งซื้อมาลอยแล้ว นะครับทุกคนเดี๋ยวมาสตาร์ทเอ่อแบบไม่มี ไม่มีท่อให้ฟังแบบใส่แต่คอท่อนะทุกคนเออ เสียงเป็นยังไงนะ ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนลองฟังดู โอ้ดังอยู่นะ ดังจัดอยู่นะ ก็แบบว่ามา ต่อไปนะผมเราก็จะมาใส่คอท่อเออใส่ใส่ท่อสิไม่ใช่คอท่อใส่ไปแล้ว นะครับทุกคนนะครับ ก็แบบว่ามาใส่ข้างนี้กันนะผม ก็มา น็อตไม่มีนะทุกคนน็อตเพราะว่าน็อตตัวนี้มันสั้นไป นะ น็อตตัวที่ใส่ตอนแรกนะครับ มันสั้นไปก็ใส่มาก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นของ Kman มีเอ่อ ตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็เออมอกก็มีนะครับเออก็ดีอยู่นะทุกคนมา ก็ใส่แน่นแล้วนะ อืมแต่ว่าโอ้โหติดตรงนี้มาครับผมแต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมมันต้อง ทรงทรงก็ได้อยู่นะเออ เดี๋ยว ทรงก็พอได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าเออ เนี่ย ตรงนี้ติดนะเออเสียทีตรงนี้มันติดนะผม หรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะผม อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับทุกคน Kman นะเออก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Lazada Shopee หรือว่า ร้านขายอะไหล่ทั่วไปนะครับเออ Kman ยี่ห้อนะครับเออเนี่ยตรงนี้ดามไม่ได้ Kman จ้าบแล้วผม คอก็ไม่เตี้ยมากเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังนะครับทุกคน มาสตาร์ทแบบมีท่อว่าเสียงเดินเบาแล้วก็คนแล้วก็จะมาเออ สตาร์ทให้ฟังนะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับทุกคนมาเรื่องกัน โอ้เสียง เสียงก็แบบว่าได้อยู่นะทุกคนเงียบอยู่อ่ะ ไม่ถือว่าดังมากพอได้อยู่นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาบีบให้ฟังนะว่าท่อตัวนี้ จะเป็นยังไงนะ ได้อยู่ทุกคนแต่ว่าคันเร่งค้างเสียที่คันเร่งค้างนะ เออคันเร่งค้างอยู่นะทุกคน ก็โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะใส่น็อตนะแล้วก็ไปตัดตัวนี้ออก นะครับเดี๋ยว เราจะพาไปอ่า อะไรนะแล้วก็จะพาไปวิ่งให้ดูกันนะครับว่ามันจะวิ่งดีหรือเปล่ามันจะเหมือนของดีมหรือเปล่านะผมอ่าว่าเพราะว่าดีมันแบบว่าคอมันตรงมาเลยนะครับแล้วก็เป็นคอยี่สิบแปดด้วยคอมันตรงมาแบบนี้การไล่ลมของมันการไล่อ่ะ การไล่อ่ะลมนั่นแหละเออถูกแล้วมันจะดีกว่าเพราะว่ามันยิงตรงมาเลยแต่ว่าเวฟมัน ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเสียงนิ่มนุ่มอยู่นะอืม แต่ว่านุ่มอยู่แต่ว่าเสียทีคันเร่งค้างเมื่อกี้เออไม่ได้ขับนานนะครับผมทุกคนก็ เพราะว่าได้อยู่นะอืมเสียงก็เงียบอยู่นะนะครับทุกคนก็แบบว่าเข้าด่านก็ถือว่าอาจจะรอดนะแล้วก็มีมอกด้วย นะผมก็เป็น อ่าท่อที่ได้มาตรฐานจากมอกนะครับก็ รอดูกันนะผมไปดูกันซิว่าอ่าเรา จะวิ่งได้ดีสักแค่ไหนนะครับเออไปเดี๋ยวไปรอดู นะครับทุกคนก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบท่อของ Kman เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งดูนะครับว่ามันจะวิ่งดีสักแค่ไหนนะผมก็ ตัดไปตอนที่อ่าเราจะไปวิ่งกันนะผมไป ผมตอนนี้เราก็จะมาเริ่มอ่าวิ่งให้ดูกันนะครับว่าข้อใบของ Kman นะผมมันจะวิ่งต้นหรือปลายได้ดีแค่ไหนนะผมเพราะว่าตอนแรกดีนะผมมันวิ่งดีอยู่นะเออวิ่งปลายโคตรดีแต่ว่าต้นไม่ดีเท่าไหร่ผมเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งให้ดูนะครับนี่ผมทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเริ่มอ่าลอง test นะผมว่ามันจะวิ่งดีแค่ไหนนะสำหรับท่อ Kman นะเออ มาลองดูกันพอตัวได้หรือเปล่า ลองลองลอง ไปวิ่งดีจัดๆทุกคน ก็ นี่นะผมทุกคนก็ ผมสรุปได้ว่าท่อใบนี้ก็ถือว่าวิ่งได้ดีกว่าดีมนิดนึงนะผมเพราะว่าต้นมันจะดีกว่าปลายนะผมเอ้ยเดี๋ยวต้นต้นมันจะได้กว่าของดีมนะผมดีมมันจะต้นไม่ค่อยได้ แต่ว่าปลายได้อยู่ แต่ว่าคันนี้แบบได้ทั้งสองนะผมได้ทั้งต้นได้ทั้งปลายปลายแบบต้นแบบมาแรงมากนะผมแล้วก็ปลายค่อนข้างที่จะแรงนะผมเมื่อกี้ก็วิ่งได้อ่าร้อยห้านะผมเกือบร้อยหกเลยนะครับ ก็แบบว่ามันจริงนะผมก็คลิปนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็กดไลค์เหมือนเดิมครับผมก็คลิปนี้มีไว้เพียงแค่นี้ ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน